ค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันศุกร์ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคมนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ต้องใช้ไหวพริบให้เป็นประโยชน์ วาทศิลป์ให้เป็นประโยชน์ แล้วจะเกิดผลนะคะ การงาน อ่า การงานของคนเกิดวันศุกร์นะคะ โดดเด่นในเรื่องของงานที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีผู้ใหญ่คอย support ช่วยเหลือในเรื่องของการงาน แต่เราต้องรู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยในเรื่องของวาทศิลป์นี้ต้องมีไหวพริบต้องมีเป็นเหมือนขุนแผน อ่ะ ต้องเรียกว่าอาทิตย์นี้ต้องเป็นเหมือนขุนแผนอยู่ให้ได้เหมือนขุนแผนนะคะ ตอบอะไรมา มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีแล้วจะสำเร็จนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้าง การเงินของคนเกิดวันศุกร์นะคะ อ่า ต้องบอกว่าวันศุกร์เนี่ยค่ะ มีเรื่องที่ต้องดูแลเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ แต่การเงินยังไม่วิกฤตสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังตกในเรื่องของการเงินที่ยังคงมีความมั่นคง แต่บริวารเราเยอะ มีคนที่ต้องคอย support ดูแลเยอะ การเงินก็เลยเวลาจ่ายก็จ่ายหนักพอสมควรนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสด จะต้องบอกว่ามีคนแนะนำนะ อาจจะเป็นเพื่อนพี่ญาติพี่น้องแนะนำมาให้รู้จักหรือมาติดต่ออ่ะเหมือนมีแม่สื่อแม่ชักมาในเรื่องของความรัก แต่ต้องศึกษาดูใจกันให้ดีก่อนนะ เพราะคนที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างจะกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มมีเสน่ห์มากพอสมควร ส่วนในเรื่องของคนที่มีแฟนแล้วนะ ให้ระวังนิดนึงช่วงนี้นะคะ ระวังเรื่องของการหึงหวง เพราะว่าตัวเราเองก็เนื้อหอม ช่วงนี้อย่าไปโปรยเสน่ห์หรืออย่าไปคุยกับใครเยอะ หรืออย่าไปให้ความหวังกับใครเยอะจนความรักของเราจะมีปัญหากันซะเอง สุขภาพให้ระวังนิดนึง ให้ระวังเรื่องของการปวดขาปวดกระดูกนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยร่างกาย แต่เด่นๆเลยอะค่ะ ให้ระวังหลังกับขานะคะ การเสริมดวง แนะนำว่าให้ไหว้องค์พญาครุฑนะคะ พระอินทร์หรือช้างสามเสียนเป็นการเสริม เพราะว่าสัปดาห์นี้จะจะเด่นมากในเรื่องของมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอย support ดีไม่ดีช่วงนี้ทำอะไรแล้วคือประสบความสำเร็จรวดเร็วนะในสัปดาห์นี้นะคะ